เพชรพารวยสวัสดีซี่สุภูสุขคนกับผม กะหิมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยของ คนสุราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปด เพราะว่าเพิ่นนั่นโทรมาสองเที่ยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิปล่อยต่องวดมื้อจังใด เพิ่นโทรมาก็คือจังจังใดล่ะฮะ เพิ่นทักเบอร์มาแม่พี่น้องสองเที่ยล่ะคือ พอโทรมาแล้วก็ เพิ่นก็ดับปึ๊บโลดแหม เนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นนั่นเลขวิ่งหากับหกบนนี่เข้าหกเด้อพี่น้องเลขวิ่งเข้าหกอยู่นี่ เลขวิ่งเพิ่นเข้าหกพี่น้อง เลขวิ่งเข้าหกนี่ เลขออกสี่หกนี่ มันเป็นหลักสิบ มันก็บ่เข้าล่ะเพิ่นถ้าวิ่งวิ่งเข้าอยู่พี่น้องขอโทษ บัดนี้หลักหน่วยหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองสาม มันบ่มาเนาะพี่น้องเนาะบ่มา จับคู่กับบ่เข้าดอก แต่เลขวิ่งเนี่ยเข้าหก บาดนี้ส่วนล่างบาดนี้ ให้แปดหนึ่งเลขออกเก้าหนึ่งนี่พี่น้อง หลักหน่วยเพิ่นเข้าหนึ่งอยู่นี่ แต่ว่าหลักสิบนั่นแปดนั่นบ่เข้า เพิ่นเน้นแปดหนึ่งมันออกเก้าหนึ่ง บ่เข้าพี่น้องบ่เข้า เพราะว่าเพิ่นโซ่เบอร์มาสองเที่ยล่ะ เพิ่นสิให้ต่องวดบ่จังใดเดี๋ยวโทรถามมึง ว่าวันที่สิบหกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวได้พี่น้องคิดโทรเอา ทักมา ทักมาสองเที่ยล่ะ เห็นบ่ สองเที่ยล่ะ เห็น
ครับ
ไม่เห็นโทรมาสองครั้งแล้ว
ครับครับเปิดชุดต่อ
จะจะจะให้ต่องวด
ครับ
อ่ะวิ่งวิ่งบนวิ่งบนเนาะ
ครับวิ่งบนครับ
วิ่งบนตัวไหนครับ
เก้ากับศูนย์
มีมีตัวเด่นไหมครับนี่
หน่วยหน่วยบนหน่วยบน เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับวิ่งเก้ากับศูนย์จับจับคู่ครับ
ครับ เก้าเก้า
อะไรนะ
เก้าเก้า
เก้าเก้าครับ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับ
เก้าหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เก้า
ครับ
ศูนย์ศูนย์
ครับ
ศูนย์หนึ่ง เน้น
เน้นตัวไหนครับ
เก้าเก้า เดี๋ยวก็เก้าหนึ่ง
ครับ
สิบล่างด้วยครับสิบล่าง
ไม่ครับผมเขียนผมเขียนแล้วกับไม่ต้องเอาครับไม่ต้องลงก็ได้หลักสิบหลักหน่วย
ครับ
เอาล่างเลยครับ
ครับล้างเนี่ยสิบล้างครับซ่องตัวเดียว
สิบ สิบล่าง
หน่วยล่างเก้าศูนย์หนึ่ง
สิบล่างสอง
กับสิบล่างสองตัวเดียว
จับคู่ครับ
สองเก้า
ครับ
สองศูนย์
ครับ
หนึ่ง
ตัวไหนครับ
สองหนึ่ง
ครับ
วงกลมสองหนึ่ง
ครับ ล่างนี่วิ่งสองนะ
ครับครับ เก้าตัวหนึ่งสิบล้านเปอร์เซ็นต์
อะไรเก้าศูนย์หนึ่ง
กับสิบล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหลุด
เก้าศูนย์หนึ่งนี่หลักหลักหลักไหน
หน่วยล่าง
อืม หน่วยล่าง
ยินไม่มีหลุด
หน่วยล่างหน่วยล่างเก้า
ก็เลย ก็เลยคือหนึ่งสอง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าหนึ่ง ไม่มีหลุดก็ประมาณ เพราะว่าสิบล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
เป็นเนี่ยหมดแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานพี่น้อง ของคนสุราษฎร์เพิ่นปล่อยต่องวด งวดวันนี้ก็เขาตะเลขวิ่งเขาตะหก อันนี้คือเพิ่นให้วิ่งได้อพี่น้องคือเก้ากับศูนย์นี่ก็เป็นหลักสิบป้อม จับคู่ก็ตรงๆแล้วพี่น้องบ่ต้องกลับ มีเก้าเก้า เก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็ ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรียนก็บ่ได้กลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ เก้าเก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์ล่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็กลับให้ล่ะ ก็มีแต่เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งล่ะที่บ่ได้กลับเนาะพี่น้องเพราะว่า อันนี้เป็นหลักสิบ ส่วนล่างนี่ก็ เป็นหลักสิบคือสองตัวเดียว วิ่งก็คือวิ่งสอง สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งเพิ่นเน้นที่สองหนึ่ง ก็คือบนล่างตรงๆเด้อพี่น้องเด้อบนล่างตรงๆเลขที่มาสูงแท้พี่น้องเก่าๆอันนี้ไหม ขั้นต่ำสุดก็แม่นศูนย์ศูนย์ เอา พี่น้องเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง กันบ่มาเข้ากับพานไหนเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่จริงเลข ที่มันมากก็มีแต่เลขบ่งามเลยเนาะพี่น้องเนาะเลขบ่สวยบ่งาม เอาตามนั้นครับผม ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่าน ไม่ชอบก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม